ก็หมายความว่าถ้าเรามีความเชื่อว่า กรรมเนี่ยให้มีจริงให้ผลจริง
ครับ
ก็บอกว่าถ้าทำชั่วมันก็จะให้ผลเป็นความชั่วอย่างเงี้ย
ครับ
คนก็จะตั้งใจที่จะ ละเว้นการกระทำความชั่วด้วยเจตนาจริงๆใช่ไหม
ครับครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำความดีด้วยความสนิทใจด้วยความ เต็มใจ ไม่ลังเลนะครับ
ครับ
ไม่ลังเลในการที่จะทำความดี แต่อันนี้ก็เป็น คุณเป็นประโยชน์แก่บุคคลแก่สังคมอะไรมากมายนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจคนที่วิทยากรที่มาพูดทางทีวีเมื่อเดือนตุลาคม 2528 หลายปีแล้วครับ
ครับครับ
นะฮะที่เขาบอกว่าเมืองไทยไม่เจริญเพราะคำสอนของพุทธศาสนา
ก็มีผมก็เห็นแต่ก็มี บางคนก็มีชื่อเสียงนะก็สรุปอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ
สาเหตุของการ ที่ประเทศไทยไม่เจริญก็สรุปมาเป็นประเด็นประเด็นเป็นเงี้ยก็กฎแห่งกรรมก็อยู่ใน กฎแห่งกรรมก็ดีสันโดษก็ดีก็อยู่ในข้อซึ่งเขายกว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยล้าหลัง หรือว่าไม่ทันสมัยเหมือนประเทศอื่นเขา
ครับ
จริงๆแล้วหลักธรรมทั้งสองนี้เป็นหลักธรรมที่เกื้อกูลที่จะทำให้ ประเทศชาติของเรามีความเจริญ
แล้วมีความร่มเย็นนะครับ
เพราะ มีความร่มเย็นเพราะมันจะไม่มีการโกงกันไม่มีการคอร์รัปชันกัน
ความร่มเย็น
ครับ
หมายความว่าถ้าทำได้นะครับ
ถ้าทำได้
ถ้าคนทำได้ก็จะ มีความสุขและก็ร่มเย็น ครับ
ถ้าทุกวันนี้เราก็มาดูอย่างที่ผมยกตัวอย่างที่ว่าคดีฟ้องร้องกันในโรงในศาลเนี่ยคดีเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงกันเนี่ยมันจะเป็นส่วนมากเลยท่านอาจารย์
จะ แต่อาจารย์ตะกี้อาจารย์อ้างถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ผมบอกว่า80ประมาณ 80%
80% ไม่ใช่น้อยเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่น้อย
แต่ละวันเนี่ยคดีเช็คเด้งคดีโกงคดีซื้อแล้วผิดสัญญาอะไรอะไรกันเนี่ย
สูงมากครับ
แต่มันเป็นเรื่องไม่สันโดษกันทั้งนั้นแหละ
ครับ อาจารย์จะเปิดสายก็ได้นะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะร่วมสมัยท่านอาจารย์วศินทร์อินสระได้นำ ธรรมะข้อสันตุสโก สันตุสโกนี่แปลว่าผู้สันโดษ คำว่าสันโดษเนี่ยท่านอาจารย์แยกออกมาเป็นสองศัพท์สมังจุติพอใจใน ความสุจริตสกังจุติยินดีในของของตน
มีสันตังอีกตัวครับอาจารย์นะ
นะ สันตังจุติ
ผมยังไม่ได้พูด
อ๋อฮะ
ยินดีในสิ่งที่มีอยู่
สันตัง ตุติ
ครับ
ยินดีในของที่มีอยู่
ในของที่มีอยู่
ฮะ คือหมายความว่า เรามีอยู่แค่นี้ เราก็
พอใจไปก่อน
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 เขาบอกว่า พอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้
ครับ
สมมติว่าเราได้เงินเดือน 50,000 บาท เราก็พอใจในเงินเดือน 50,000 บาทของเรา เราไม่ไปอิจฉาตาร้อนคนอื่นที่เขามีเงินเดือนมากกว่าเรา
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะท่านอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น ธรรมะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น ธรรมะที่มีความเกื้อกูลต่อความเจริญของประเทศชาตินะครับครับต่อไปนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมรายการเชิญเลยนะครับเอาคุณสะเทือนมาแล้ว
สวัสดีครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ครับกราบสวัสดีท่านอาจารย์วสินทร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สันโดษและความตั้งตนอยู่บนความสุจริตเนี่ยเป็นข้อธรรมที่ไพเราะในเนื้อหาที่อาจารย์อธิบายนะครับ
ครับ
เพื่อถ้าทุกคนทั้งโลกจะทำความสันโดษรักษาความสันโดษไปได้ทั่วว่า โลกนี้มันจะมีแต่ความสงบสุข ประเทศไทยเคยได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม
ครับ
ก็จะกลับกลายเป็นว่าเราทั้งโลกก็ยิ้มแย้มเข้าหากันด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมนะครับผม
ครับ
ที่พูดถึงเรื่องกรรมกรรมก็เท่าที่ฟังก็คือว่า ทำเหตุ เกิด